โอ้หญ้าคือหลายแท้วะ ไปลุย ข้าวแบบงามเลยครับนี่ไร่ที่ผมปลูกมันไว้ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ปีนี้ปลูกใหม่ครับปีนี้เกี่ยวข้าวออกแล้ว โอ้เขียวอุ่มแบบงามเลยครับ เลาะ เล่นนำทุ่งกันนะครับมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ โอ้ย